จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเขาเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน
คุณพิงคะ คุณพิงเชื่อนุ่มนะคะ เรามันบอกว่าเรามันไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณพิง
คุณนุ่ม เรามันตั้งใจฆ่าคน และคนคนนั้นน่ะก็คือแม่ของน้ำพิงแม่ของน้ำพิงกำลังป่วยคุณนุ่มก็รู้
คุณพิงจะโกรธจะเกลียดจะด่าว่ามันยังไงก็ได้นุ่มขออย่างเดียวอย่าเอามันเข้าคุกอย่าแจ้งความเลยนะคะคุณพิง
คุณนุ่ม คุณนุ่มรู้ไหมว่าพูดอะไรออกมา คุณนุ่มลูกตัวเองเลวที่ลามันกล้านอนกับคนอื่นนอนกับสามีคนอื่น ทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้สึกผิดอะไรก็เพราะคุณนุ่มไง
นุ่มผิดเต็มประตูเลยค่ะนุ่มสัญญาว่านุ่มจะสั่งสอนมันนุ่มจะบอกมันไม่ให้ทำแบบนี้อีกแต่ขออย่างเดียวอย่าเอารำมันเข้าคุกเลยนะคะคุณพิง
ตอนนี้มันไม่มีใครสอนมันได้แล้วล่ะคุณนุ่ม ถ้าคุณนุ่มอยากให้มันรู้สึกคุณนุ่มต้องปล่อย ให้มารับผลของมันเอง
คุณพี่ ถือว่านุ่มขอแล้วนะคะนุ่มเป็นแม่ที่ไม่ดีทำให้มันสบายไม่ได้อย่าเอามันเข้าคุกเอานุ่มเข้าคุกแทนดีกว่าค่ะ
คุณนุ่มคุณนุ่มคุณนุ่มได้เหรอ ฮะได้เหรอเอาเข้าคุกได้เหรอคุณนุ่มสักครู่นะคุณนุ่มเอาคุณนุ่มแทนใช่ไหมคะ ฮัลโหล คุณตำรวจ มารับแม่ลำนำไปเข้าคุกทีค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจจับมาเลยค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจมันกับมัน ไม่ใช่ฉันไปจับมันไม่ใช่ฉันไม่ใช่น้ำปิงจับมัน
เอ้า กูรอดเฉยเลยว่ะ เฮ้ยตายแล้วหนีดีกว่า